สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มากินก๋วยเตี๋ยว ร้านเก่านะครับ ร้านปะปูนะครับ ชามนี้ สามสิบบาทเครื่องแน่นๆอันนี้ของปานีครับผม
มากินด้วยกันจ้า
เส้นเล็กน้ำตกนะครับ โอ้ยเป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง สามสิบบาทนะครับก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้หากินยากนะครับสามสิบบาท น้ำตกด้วย ไง
แซ่บ
โอเค นี่ของลุงแอ๊กก็จะเป็นเส้นไวๆครับผมไวๆนะครับไวๆน้ำตก มาแล้วน้ำตก พี่น้องเอ้ย น่ากินมากครับผม นี่ครับร้านป้าปูนะครับ ร้านบ้านๆครับผมแต่ว่าทำอร่อยครับผมมี ทุกอย่างนะครับราดหน้าอาหารตามสั่งครับผม น่ากินมากครับผม นี่ครับ โอ้ยแต่แซ่บหลายพี่น้อง เนื้อเปื่อย ลูกชิ้นสี่ลูกครับผม อันนี้เนื้อเปื่อยก็ปะปูเพิ่งจะขึ้นราคานะครับเป็นสามสิบห้าบาทนะครับ อ่าไว้ไว้สามห้าบาทครับผมของปานีสามสิบบาทครับผมโอ้โหสุดยอดครับผม อิ่มเลยครับ ปรุงกันเลยครับผม ผลครับเราไม่ใส่เยอะแบบอ่าลีน่าจังนะครับ จะกินไม่ได้ครับผมใส่แค่พอกินนะครับ ใส่แล้วต้องกินได้นะครับพอซื้อแล้วต้องกินได้ เพราะเราไม่มี เงินที่จะซื้อแล้วก็ปรุงแบบ
คนดัง
คนดังเขา <laughs> เราต้องค่อยๆใส่ครับแล้วเราต้องกินกินได้ด้วยนะครับ ก็น้ำปลา ไปครับผม ลุงแอ๊กไม่ใส่น้ำตาลเช่นเคยครับผมเพราะว่าหวานอยู่แล้วครับกินก๋วยเตี๋ยวไม่ชอบใส่น้ำตาลครับผม มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันครับผม นานๆจะถ่ายคลิปกินนะครับลุงแอ๊กไม่ค่อยถ่ายคลิปกินนะครับ มักจะทำ คลิปทำกับข้าวตัดหญ้า ขายของอะไรอย่างนี้นะครับ นะ เทศซุป คุณเทศซุปเพิ่นวะ ซิมเบิ่ง <laughs> แซ่บ จัดจ้านครับผมราคาบ้านๆแต่โคตรอร่อยเลย เนื้อเปื่อย นะครับแซ่บๆเหมือนกันครับผม อืมแซ่บ อร่อยครับก๋วยเตี๋ยวสามสิบห้าบาทแต่ก่อนป้าขายสามสิบบาทนะครับก็บอกเลยบอกให้แกขึ้นราคาอีกห้าบาทถ้าเป็นเนื้อ เป็นเนื้อหรือเป็นไวๆนะครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวไวๆนะครับไวๆ ลูกชิ้นเนื้อเปื่อยน้ำตก ยังแค่สามสิบห้าบาทครับ ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับผมสามสิบบาท ถูกครับมากินประจำครับผม
อะไรมันก็ขึ้นโอ้ย อันนี้น้ำตาลก็ขึ้น
อืมของอะไรก็ขึ้นปลาบน
หมดเลย
ค่าแรงเท่าเดิม
พูดไม่
ลุงแอ๊ก อ่าลุงแอ๊กกินไม่ค่อยเก่งนะครับ ไม่ค่อยถ่ายคลิปกิน แซ่บหลายพี่น้อง เหลือแต่ไล่ถ้วยพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ